สวัสดีครับ ลูกทุ่งวาฟาร์มนะครับ วันนี้นะครับจะมาเว้าประสบการณ์ในการฝึกพ่อพันธุ์รีดน้ำเชื้อนะครับ ขึ้นหุ่นนะครับเนาะ ตัวนี้นะครับผมเป็นพ่อพันธุ์ดูล็อกนมของผมนะครับ ตัวนี้ผมฝึกให้ขึ้นหุ่นนะครับ ตัวนี้ไม่ยอมขึ้นหุ่นเลยนะครับ ก็เลยนะครับผมใช้เป็นแผน2นะครับ ก็ใช้สูตร เอาแม่พันธุ์ตัวจริงนะครับผมที่กำลังติดสัดนะครับ เข้ามาล่อพ่อพันธุ์นะครับ เพื่อฝึกให้เขา มีความหื่นนะครับ มีความหื่นให้มีความอยากนะครับ พอเขามีความต้องการมีความอยากนะครับ เขาก็จะขึ้นโคมตัวเมียนะครับ ระหว่างนั้นแหละครับ เราก็เข้ามาจับเดือยนะครับ เข้ามาจับเดือยเพื่อ จะฝึกรีดน้ำเชื้อนะครับ ให้เขารู้นะครับว่าเนี่ยเรา สำเร็จเขาด้วยมือนะครับ ครั้งต่อไปนะครับ เราค่อย นำหุ่นนะครับ หรือว่าดัมมี่ในการฝึกพ่อพันธุ์นะครับ เอาหุ่นปลอมนะครับ มาให้หมูพ่อพันธุ์ขึ้นนะครับ ครั้งต่อไปนะครับ ส่วนครั้งแรกนะครับ ถ้าเขาไม่ยอมขึ้นหุ่นนะครับ ต้องใช้วิธีนี้นะครับ คือนำแม่พันธุ์ตัวจริงนะครับ ที่ติดสัดที่มันนิ่งแล้วนะครับ เข้ามาล่อพ่อพันธุ์นะครับ ให้มันขึ้นโคมแบบนี้ หลังจากนั้นแล้วก็เข้ามาจับชักเดือยล็อกเดือยนะครับ ให้พ่อพันธุ์สุกรนะครับ สำเร็จด้วยมือของเรานะครับ ครั้งต่อไปนะครับ พ่อพันธุ์ต้องขึ้นหุ่นดัมมี่หุ่นปลอมของเราแน่นอนนะครับ เพราะเขาเคยสำเร็จแล้วนะครับผม ลองเอาไปปรับปรุงใช้ดูนะครับ สำหรับท่านใดที่ฝึกอยู่นะครับ